เจอกับผมอีกแล้วครับกับจารย์เรย์บอลเต็งประจำวันพฤหัสที่สองกุมภาพันธ์ครับสำหรับเมื่อวานครับที่ให้ไปครับ โมนาโกครับเจอกับโอแซครับให้ต่อโมนาโกที่ราคาลูกครึ่ง แล้วไปสกอร์สูงที่ราคาสามลูกครับเมื่อวานครับโอ้โหโมนาโกครับ นำมาครับ สามหนึ่ง ครับ ช่วงท้ายเกมครับโดนมา สามสอง ครับโอ้โหเกือบจะได้กินเต็มครับสำหรับ ราคาต่อที่ลูกครึ่งครับแต่สกอร์สูงครับมันกินเต็มตั้งแต่ สามหนึ่ง ครับเสียดายจริงๆครับสำหรับเมื่อวานครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับสำหรับโมนาโกครับ วันนี้ครับกลับมาแก้ตัวใหม่ครับ สำหรับคู่ที่ผมให้ความสนใจวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างเคเซลิสปอร์พบกับอีสเทิร์นบูบูยาเชคครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกครับหรือลีกสูงสุดของประเทศตุรกีนั่นเองครับเตะกันเวลาสามทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับเจ้าบ้านครับเคเซลิสปอร์ครับอันดับเจ็ดของตารางคะแนนครับยี่สิบนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะไปถึงเก้านัดครับเสมอสองนัดแพ้ไปเก้านัดครับ มียี่สิบเก้าคะแนนครับสำหรับอีสเทิร์นบูบูยาเช่ครับฤดูกาลนี้ผลงานค่อนข้างจะยอดเยี่ยมครับอันดับสามของตารางคะแนนครับทีมเยือนวันนี้ครับอีสเทิร์นบูบูยาเช็คยี่สิบนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะไปถึงสิบสองนัดครับเสมอสี่นัดแพ้แค่สี่นัดครับมีสี่สิบคะแนนครับสำหรับผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับ นัดที่ผ่านมาของเคเซลิสปอร์พวกเขาบุกไปชนะอีสเทิร์นบูสปอร์ได้สี่ประตูต่อสองครับสำหรับอีสเทิร์นบูบูยาเช่ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะคอนยาสปอร์ไปสองประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นอีสเทิร์นบูบูยาเช็คที่เปิดบ้านชนะเคเซลิสปอร์ไปสองประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นอีสเทิร์นบูบูยาเช็คแน่นอนครับทีมเยือนครับมาที่ราคาเสมอครับมีสองราคาครับสำหรับอีสเทิร์นบูบูยาเช็คมีราคาที่ ราคาเสมออย่างที่ผมบอกไปแล้วก็ราคาต่อปอปาครับน้ำล้นๆเลยครับราคาสูงต่ำครับกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับต้องยิงกันสามลูกครับถึงจะได้กินเงินครับสำหรับใครที่ชอบเล่นสกอร์สูงครับสำหรับคู่นี้โฟกัสไปเลยครับ ที่ราคา อีสเทิร์นบูบูยาเชคทีมเยือนครับที่ราคาเสมอครับคู่นี้ต้องบอกว่าผลงานนัดที่ผ่านมาดีด้วยกันทั้งคู่ฟอร์มช่วงหลังครับจะเป็นอีสเทิร์นบูบูยาเชคที่ดูดีกว่าครับ ช่วงหลังครับสิบนัดหลังที่ผ่านมาครับอีสเทิร์นบูบูยาเชคพวกเขาสะดุดแพ้แค่นัดเดียวครับ เคเซลิสปอร์ต้องบอกเป็นทีมที่ต้องบอกว่าจะแพ้ก็แพ้ไปเลยจะชนะก็ชนะไปเลยครับเป็นทีมที่ ผลงานค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นนับไม่ค่อยสม่ำเสมอครับแต่เวลาเจอกับทีมเล็กเมื่อไหร่ครับเคเซลิสปอร์พวกเขามักจะเก็บได้ครับที่แพ้ไปต้องบอกว่าเป็นแพ้ให้กับทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันและก็แพ้ทีมให้ ให้กับทีมที่มันดูดีกว่าครับการเล่นดีกว่าครับ ถือว่ามาตรฐานของพวกเขาดีครับสำหรับเคเซริสปอร์ครับฤดูกาลนี้พวกเขารั้งอันดับเจ็ดของตารางคะแนนครับต้องบอกว่าเป็นทีมกลางตารางครับสำหรับเจ้าบ้านวันนี้เคเซริสปอร์ครับจะหนีตกชั้นก็ไม่ใช่ครับจะลุ้นไปฟุตบอลยุโรปก็ไม่เชิงครับเป็นทีมครึ่งๆกลางๆครับวันไหนจะดีก็ดีครับวันไหนจะร้ายก็ร้ายครับสำหรับอีสเทิร์นบลูบูยาเชคครับมาตรฐานของพวกเขาดูดีขึ้นจากฤดูกาลที่ผ่านมาครับวันนี้ครับพวกเขาอยากได้สามคะแนนครับเพื่อกดดันเฟเนบาเช่รองจ่าฝูงและกาลาตาสลายที่ตอนนี้ครับนำพวกเขาไปสี่แต้มและแปดแต้มตามลำดับครับสำหรับคู่นี้ครับอีสเทิร์นบลูบูยาเชคผมมองแล้วครับ วันนี้มาเยือนครับแน่นอนพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมครับโอ้โหต้องบอกว่าพวกเขาครับในลีก สองนัดหลังที่ผ่านมาชนะคู่แข่งได้ตลอดครับยิงคู่แข่งก็ได้เยอะครับสำหรับวันนี้ผมมองนะครับกับราคาเสมอวันนี้ครับอย่างน้อยๆครับอีสเทิร์นบลูครับขอไม่แพ้ไว้ก่อนครับทีมเยือนนะพวกเขาครับมีคุณภาพมีมาตรฐานพอครับที่จะบุกมาเก็บแต้มจากเคเซริสปอร์ได้แน่นอนครับสำหรับคู่นี้ผมมองไปเลยครับ อีสเทิร์นบลูบูจะเช็คทีมเยือนมีสิทธิ์ที่จะเก็บชัยชนะกลับบ้านได้ครับพวกเขา ต้องบอกว่าการเล่น คุณภาพการเล่นครับเกมรุกของพวกเขาฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะดูดีครับเคลิสเซลิสปอร์ครับเล่นในบ้านวันนี้ครับ ไม่มีความกดดันครับไร้ซึ่งความกดดันครับอย่างที่ผมบอกครับทีมนี้ถ้ามันจะดีก็ดีเลยถ้ามันจะแย่ก็แย่เลยครับสำหรับวันนี้ครับ อีกทีมหนึ่งก็ไม่ค่อยสม่ำเสมออีกทีมหนึ่งต้องบอกมีมาตรฐานครับมีเป้าหมายชัดเจนของพวกเขาฤดูกาลนี้ครับสำหรับสำหรับอีสเทิร์นบลูบูยาเช็คผมมองนะครับอีสเทิร์นบลูบูยาเช็คทีมเยือนครับ มีสิทธิ์จะบุกมาเก็บสามคะแนนได้ครับอย่างแย่ๆก็เสมอครับเสมอก็ไม่เสียครับไม่เจ็บไม่เจ็บตัวครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับอีสเทิร์นบลูบูยาเช็คมีสิทธิ์ลุ้นชนะได้ครับสำหรับคู่นี้ครับผมให้ไปเลยครับที่ราคาเสมออีสเทิร์นบลูบูยาเช็คครับโอเคครับสำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นครับอย่าลืมนะครับ มาตามผมที่ ไลน์ แอดนี้ได้เลยครับ ผมจัดให้แน่นอนครับสเต็ปสองสเต็ปสามสเต็ปห้าครับหรือฟุตบอลคู่ไหนที่ราคาน้ำมันไหลแปลกๆครับอย่าลืมครับมาตามผมได้เลยครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆเน้นๆเด็ดๆจากทางผมครับ สำหรับวันนี้ครับ ดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับผมครับจารย์เรย์บอลเต็งครับ